อร่อยนะ
เนื้อสองจานนะ
บ้านแสงอาทิตย์เธอมีหนุ่มหล่อคนใหม่มาเหรอ
เธอนี่หนกรู้จังเลยนะ
ขอดูรูปหน่อย โอ้ย
อืม
อันนี้ก็อร่อยแล้ว เนื้อบาง
โอ้แซ่บเวอร์หล่อใช้ได้นะเนี่ย
ฉันยกให้
อืมไม่เอาอะเธอเก็บไว้เถอะซ้ายมีซานส่วงขวามีหนุ่มหล่อดีเวอร์ลองนึกภาพสิ <laughs> เลิศมากแม่
ถ้าขั้วสารส่งยังอยู่ภาพมันคงไม่มีวันสวยอ่ะ
เขาแกล้งเธอเหรอ
หมาล่ามาทาน
ช่วงนี้รำคาญเขามาป้วนเปี้ยนบ่อย
เดี๋ยวนะ
ใส่น้ำซุปเลยไหม
เธอกำลังอวดว่า in love อยู่รู้ตัวไหมฉันไม่เอาด้วยหรอกอย่า
หมดความรักตรงไหนช่วงนี้ฉันรำคาญเขา ทำงานไม่กระตือรือร้นอู้งานทุกวี่ทุกวัน เขาทำตัวเหมือนกับ ตอนฉันบีบยาสีฟันเลยอ่ะต้องบีบเค้นถึงจะออก วันนี้ทำงานก็เอาแต่เล่นโทรศัพท์น่าโมโหไหมล่ะ
เล่นโทรศัพท์เหรอ นี่ เธอนี่ไม่รู้จักพอใจเอาบ้างเลยนะ อ๋อ ตอนแรกเพราะยายอะไรนั่นน่ะ เธอก็เลยหึง พอยายนั่นถอยแล้ว ทุกอย่างสงบสุข เธอก็ตินู่นตินี่อีก ฮะ มีอะไรให้ตินักหนาฮะ บ้านพักคนชรามีเจ้าหน้าที่เยอะแยะ ไม่มีใครอู้งานเลยเหรอ กู้ซันส่วงผิดคนเดียวเหรอ
เขาเป็นคนพูดเองว่าจะทำบ้านพักคนชราเป็นอาชีพ
อ๋อ ทำบ้านพักคนชราเป็นอาชีพ เขาให้เธอเป็นอาชีพเขามากกว่า เขามาก็เพื่ออยู่เคียงข้างเธอหรอก การอยู่เคียงข้างคือการสารภาพรักที่ยืนยาวสุด ไม่เข้าใจเหรอ
ยังไงซะถ้าเขาไม่แก้นิสัยแย่ๆของตัวเอง แบบนี้เรียกการต้องโทษที่ยาวนาน
ผู้เชี่ยวชาญด้านความรักกล่าวว่าเป็นเพราะจังหวะชีวิตเร็วขึ้นหรือเพราะอาถรรพ์เจ็ดปีเธอก็แค่หนึ่งปีและเปล่าแต่งงานครบปีแค่คบกันปีเดียว อาการหลักที่พบได้ คือเห็นอีกฝ่ายขัดตา
แล้วไง
ก็เปลี่ยนคนใหม่สิต้นทุนการเดทสมัยนี้ต่ำอยู่แล้ว
ผู้เชี่ยวชาญอะไรของเธอฟังดูไม่เข้าท่าเลย
ฉัน